สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนะครับผม4ฮานอย วันที่3เดือน11ปี67นะครับผม เมื่อวานนี้นะครับผม เมื่อวานนี้หลุดนะครับผมนะ โอ้โหเมื่อวานนี้หลุดหมดเลยครับผม หลุดหมดเลยนะครับผมนะ ขอโทษขออภัยด้วยครับผม นานๆนะครับผมก็จะหลุดแบบนี้แหละมาแก้มือใหม่ครับผมนะสูตรนี้นะ แก้มือใหม่แก้มือใหม่ มาเริ่มจากฮานอยแรกครับผมฮานอยเฉพาะกิจ4กับ5อ๋อเมื่อวานนี้เข้านอยเดียวครับผมเป็นฮานอยเฉพาะกิจนะ นอยเดียวครับผมเฉพาะกิจ พิเศษเจาะไม่มาเนาะ พิเศษเด่นมาอยู่เจาะไม่มา เฉพาะกิจนะครับผม4กับ5 4 8 4 0 4 7 5 8 5 0แล้วก็57ตัวกันนะครับผม46 56 42 52ตัวเนี่ยนะครับผม48 40 47แล้วก็58มี4มี7มี4มี5แล้วก็มี8นี่แหละเฉพาะกิจนะ3ตัวนะ ต่อไปนะครับผม ต่อไปเป็นฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับวันนี้ให้7กับ8 7กับ8นะครับผม70 71 72 80 81 82ตัวกันนะครับผม73 83 79ครับผมแล้วก็76 ตัวฟันนะครับเป็นเลข7ตัวเน้น70 71 72แล้วก็80 71 70 71 70 72 80นะครับผม <coughs> สำหรับฮานอยพิเศษนะครับผมก็จบลงไปแล้วเนาะต่อไปมาดูฮานอย ปกติครับผม ปกติเมื่อวานนี้ออกได้โหดมากเลยนะตอง7เลย777ปัดโธ วันนี้ครับผม วันนี้ให้8นะ8กับ9 8กับ9นะครับผมมี85 86 84 95 96แล้วก็94ตัวกันนะครับผม82 92 80มาแล้วก็91ถ้าทุนเยอะนะครับผมจับ87แล้วก็97ด้วยนะ วันที่3เนาะ <coughs> นะถ้าทุนเยอะนะครับผมอย่าลืมจับ78กับ97 87กับ97ด้วยนะครับผม ผมจับเยอะกว่านี้ไม่ได้นะ ตัวเน้นนะครับผมก็จะมีตัวฟันนะครับผมเป็นเลข8ตัวเน้นก็จะมี85 86 84แล้วก็95 96นะ จบไปแล้วครับผมสำหรับ ปกติต่อไปมาดูฮานอย VIP ครับผม 6กับ7นะครับผมก็จะมี71 71 72 70 61 62แล้วก็60ตัวกันนะครับผม78 68 79ครับผมแล้วก็74ตัวฟันนะครับเป็นเลข7สำหรับตัวเน้นก็จะมี71 72 70 71 72 70แล้วก็62นะครับผม71 72 70 62นะครับ สำหรับฮานอยนะครับผมสูตรแยกน้อยก็จบลงไปแล้วครับผม ต่อไปนะครับผมมาดู ตัวเลขนะครับผม3ตัวเลขนะวันนี้เมื่อวานนี้เข้าไหม เมื่อวานนี้ผมให้3ให้5แล้วก็ให้0นะ3มา5มา0ไม่มานะ วันนี้ก็จะมีเลข7ครับผม เลข8นะเลข9นะครับผมนะ3 3ฮานอยวันนี้นะ7 8 9นะ7 8 9มีมาเห็นอย่างแน่นอนครับผม พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ